สวัสดีครับ <laughs> มื้อนี้มาลักจัน บ่ติดเลย
มาเจอของให้อยู่ไหน
Kingthong24 อันนี้เป็น เป็นยังขึ้นว่าจันวะ
ใส่
อันนี้แบบเป็นอุปกรณ์ดักปลาชนิดหนึ่งเขาเรียกทางบ้านเออว่าจัน เขาจะห่างไว้ฮะ โอ้ยแบบนิดเดียวเองอะ ปลาสิเขาบ่ได้ว่านี่มันหก
เดี๋ยวมันดันดีมันหุ่มมาเลยได้น่ะ
สาอยู่บ้าน กำลังดีเลย
ว่า
น้ำกำลังพอดีนะบ่เลิกแล้วก็น้ำบ่ขุ่น ปิงบ่มี ปลาก็บ่มีคือกัน
เงียบแฮง บ่ตอดบ่เติดเด้ คนมาลักก็จังหวะมันบ่ตอดแนวใส่ปลาก็หายไป ขาดทุนนะช่องนี้ เงินยังบ่ทันได้อยู่ อุปกรณ์หาปลาเสียอีก
มาชมเบิ่งสาซื่อ
เอ๊ะ
มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดหยัง ไผเอาไปถิ้มขยะ สา เวลาเลย
อืม
มีน้ำบ่
นี่นั่นนี่
ไปเบิ่งบ่
บ่มีของสาเรา
บ่ แบบ จั่งซี้ยังโอเคกว่าเนาะ
เวิร์ก
แบบสาแบบร้อนร้อนเลยแม่นบ่
อืม
ต้นไม้ก็บ่มี
ไม่ใช่เอามาไก่
ไกลแรง ถืกปลาก็บ้าแล้วปลาตาบอด
มันกินหลายตัวได้อยู่นี่ปลานิล ปลานิลเลี้ยง
เหยื่อปลอมก็หาบ่พ้อโอ้ยเสียดาย
สองอันเลยเลยตัวละสองสามร้อยห้าสิบ
อืมแพงอยู่
เหยื่อปลอมแบบ ของดีเลยอ่ะเพิ่งเฮ็ดเพิ่งเอามาใหม่อันหนึ่ง
กบส้นตีน ตั้งชื่อแปลกแปลกกบส้นตีนของ OpenSea ซื้อมาเบิด เกือบหกเจ็ดอัน ที่จริงต้องแหมาตึก ขี้คร้านตึก
ต้องหื้อ
หืม
มันต้องหื้อเศษขยะ มันไม่ย่อย่อหน่อยตัวนั้น นี่มันจะเอาปลาได้ตลอดเลย
แม่นบ่
ค่อยๆจอบไปดึงถึงจะได้
บัวมันหลายแต่บ่
ไว้หัวมันบุกลาย
แม่นบ่
ที่เอาออกเงาหนึ่ง ออกงานแห้งก็ได้เศร้า
บางหันปลาดึง ตึกหนึ่ง
ปิดจิบเลยแต่ว่า หาปลาก่อน
กดว่างวะ แล้วก็ถ่ายใหม่ อ่า บางหันปลาดึงครับ ตึกหนึ่งปลานิ่นหน่อยวะ ดึงแห้งอีกเลย
ไปเลยนี่
สงสัยไปแท้
เอาขึ้นมาเบิ่งกัน
ฮึบเอาเรียบร้อย เรียบร้อย บ่เหลือครับ
ไป
บ่เหลือ เหยื่อบ่เหลือ โอ้
มันกำลังหอม
อืม
ถึงน้ำ
ผ่านเลย กากแห้ง เสี้ยนเบ็ด ปลาตัวเล็ก ไม่ค่อยมีครับมีแต่ปลาตัวใหญ่
แล้วบอกสิ
อ้าว อุ้ย กอตาเลยเว้ย
ร้อยว่าหวัน
ใส่ไหนคือลอยมัน
ดึงขึ้นสูง
โอ้ยมัน แตะผืนเลย
เฮ้ จริงๆไม่เห็นคำแบบนี้ได้นี่
ใช่
มองที่มันซีดเวทนี่ ไม่คำมัน
อืม แค่ไม่งามเนาะ ตัดไม่งามมาครับ
โอ้เป็นสี
ได้แท้ครับ This
อืม โอเค เสื้อเสือก
มายืนเบิ่งมื้อนี้บ่ได้มาจริงจังตกปลาหยังมากมายหรอกแค่มาเบิ่งสำรวจว่าปลาสิหลายบ่สิว่อนหลายบ่ปลาว่อนเอิ้นปลาว่อนเดี๋ยวตอนเผด็จศึกนี่เอาเครื่องสูบน้ำอะ <laughs>
เสียมันสูบไปเลยจะเอาปลาลงใหม่
ปลาลงใหม่บ่
เอาปลาดุกลง
เขาถามว่ามันจะเอาปลาตองมาว้ายบ่แม่นแล้ว กินปลาหน่อยเบิดเงียบ ตึ้งเฮ้ยตึ๊บว่อนซื่อๆดูไปเรื่อยๆครับใกล้ละใกล้เป็นความจริงแล้วปลาอยู่นี่มีปลาหยังเนี่ยอธิบายเบิ่ง
นี่ปลาเข็งพันธุ์ใหญ่ครับ
อีหลีบ่
ของอันนี่เธอเอามาเลี้ยงแต่ว่ามันลงมาแต่สิบกว่าตัวเลย
อ๋อ บ่
ปลาเข็งพันธุ์ใหญ่แล้วก็ปลาปลาดุกนา
แส แสดงว่ามันต้องมี
ปลาดุกนาใหญ่ก็มีปลานิ่นมีปลาปลาอีสกมีปลา
อีสบ
ปลาคอ
ยี่สกยี่สก
แล้วก็
เขินหยังยี่สกบ่
เออแล้วก็ปลาปลากา
โอ้มีหลายเลย
ปลาปากปลาตองเอาออกหมดแล้วครับปลาตองมันเหี่ยวใส่ปลาอื่นเหม็นเหี่ยวมันก็บ่กินมันบ่อยู่
สรุปแล้วมีอย่างละโต
ยังหลายตัว
ท่านเห็นว่อนอยู่ตอนช่วงหน้าฝนมาหั้นนี่น้ำเต็มเลย
จะแห้วเลย
ล้นมาพี้เลย
เพิ่นสิเฮ็ดกั้นน้ำไว้ให้เบิ่งอยู่
เดี๋ยวหน้าฝนมาเบิ่งอีกรอบหนึ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดแต่ว่าหลายอยู่เดะปลา
ขอตอนจะมีอาจจะมีปลาดุก
ไปบ่ไปเบิ่งบ่
แต่กี้มันอยู่กลางสา
เบิ่งบ่
ถ้าเขาบ่ได้มันมึน
บ่
มันเป็นสไลเดอร์ลง คลิปคลิป
ฮึบเอ้ย ปลาเข็งยักษ์
ก็ ก็คลิปไปเรื่อยๆครับก็เบิ่งไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวมันก็ติดเอง
ปลาเข็งยักษ์
คลิปเลย นี่อุปกรณ์ดักปลาครับได้ปลาคอ ห้าขีดตัวหนึ่ง
ตักจังได มันสิเข้าจั่งใด
นี่มันก็มันเข้านี่เกี่ยวอาหารใส่ในนี่ เข้าไปในนี่ เข้ามาเพิ่นออกบ่ได้บัดนี้
เอา เอาตั้งไว้ได้บัด
ก็ตั้งไว้สิเจ้
เปิด
อืมพักใหม่
แปลกอีหลง
ได้บ่เมื่อเอาสิมื้อนี้เลย ปลาตัวนึง
จั่งซี้ตัวว่า
มี เฮ็ด ไปเบิ่งเขาเฮ็ดใน YouTube ก็เลยเฮ็ดแบบเลียนแบบเขาลงทุนกระตาอันนึง ได้ไปเซ้ยอ่ะ
ได้บ่
ได้
ไปถ่ายไว้อยู่บ่
บ่ได้เอากล่องมาตอนนั้น
โอ้ ฟาด
เฮ็ดเฮอะไปเนี่ยแล้วก็เอามันไปลง มันมันสิหมุนเข้าเองมัน
เทื่อหน้าเขามายามนะ
บ่ต้องใส่เหยื่อก็ได้
เนี่ยเทื่อหน้าเขามายามถ่ายแต่เครื่องหนึ่งมาเอ้ยบอกเออมาเบิ่งครับมาเบิ่งครับ พัวพัวเลย
คนมาหอไกลๆมันดิ้นแบบแห้ง
บัวบัวโอ้ยเบิดมือเลยเนาะ ตอนนี้เวลา บ่ายโมงสามสิบหก
เหยื่อปลา
สงสัยสิบ่เป็นท่า
หายไป เหยื่อปลาก็หายอุปกรณ์ใส่ก็หาย
โอเค
ปลาในสาก็หาย
พุ่นมันบ่อน
มันคือบ่กิน
โอเคครับ ถ้าติดเดี๋ยวจะ ฝ้าวถ่ายมาให้ ฝ้าวถ่ายให้เบิ่ง โอเคคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ